ก็สวัสดีครับทุกคน นี่ผมอยู่กับ ADV 150 นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูทุกสีนะครับ แล้วก็จะมาเทียบตารางการผ่อนนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ผ่อนเท่าไหร่นะครับ ไหนใครชอบสีไหนเราช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ขอ FC หน่อยแล้วกันเนาะ สีขาว นี่สีขาวสีใหม่นะครับ ตัวนี้ปี 2020 ครับ เพิ่งเปิดตัวน่าจะวันที่ 6 นะครับ เริ่มทยอยส่งนะครับ แล้วก็จะมีสีแดง แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ นี่วันนี้หาข้อมูลให้เต็มที่ครับ จุดเด่นครับ นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพูดตามนี้เลยเนาะ ไฟหน้านะครับเนาะ เริ่มที่ไฟหน้าเลยนะครับ เป็น Full LED นะครับ ไหนสีไหนสวยครับ ไฟหน้า Full LED นะครับ แล้วก็จะมีดิสเบรกหน้านะครับ เป็น ABS นะครับ แล้วก็เป็นแบบเวฟดิสนะครับ แล้วก็จะเป็นเบรกดิสเบรกหลังด้วยเนาะ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ตัว ADV 150 นะครับ จุดเด่นนะครับ แล้วก็จะมีโช้คโชว่านะครับ smart key นะครับ แล้วก็เรือนไมล์แบบ LCD แบบจัดเต็มนะครับ พร้อมฟังก์ชันอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ โทรศัพท์มือถือนะครับ นี่จุดเด่นของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์ 150 ซีซีนะครับ ระบบเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบ Enhanced Smart Power นะครับก็คร่าวๆแล้วกันเนาะ จะพามาดูสีเฉยๆนะครับวันนี้ จุดประสงค์ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาดูสีนะครับว่าชอบสีไหนแล้วกันเนาะ ก็เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับ เพื่อให้ตัดสินใจซื้อเนาะ ADV 150 นะครับ จะดูด้านหลังเนี่ยผมว่าโช้คทองสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมกระบอกโช้คสีทองครับสวยมาก อ่ะชอบสีไหนว่ามาครับ ก็ใครชอบสีไหนก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ ผม พูดเรื่องเบาะนิดนึงแล้วกันเนาะ เบาะนะครับไอตัว ที่มันเป็นสีแบบ น้ำตาลกับสีดำนะครับจะเป็นเบาะดำดำทั้งเบาะเลยนะครับ ส่วนที่มันเป็นสี ตัดแบบแดงดำอย่างเงี้ยมันจะเป็นเบาะพื้นด้านหลังจะเป็นสีออก เทาๆขาวๆเนาะ สีขาวก็เป็นเหมือนกันครับสีเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูได้ดูแบบ ให้เห็นเปรียบเทียบได้เลยครับนี่เบาะนะครับ ส่วนอื่นก็เหมือนกันครับ หน้าปัดเลื่อนไม่นะครับ ชิวปรับได้ สูงต่ำได้นะครับชิวหน้า แล้วก็ท่านั่งแบบซิทอินนะ แฮนด์ทรงแบบ แฮนด์ใหญ่นะครับทรงใหญ่ทรงอ้วนๆหน่อยเนาะนั่งสบายครับ ขับขี่ทางไกลสบายครับแล้วก็ถัง จุน้ำมันได้8 ลิตรนะครับ มีอะไร ก็ใครรู้ก็ลองช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ เดี๋ยวเขามาคุยเรื่องราคาราคาก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ 97,900 ตั้งแต่เปิดตัวยัน ถึงทุกวันนี้นะครับราคาเดียวกันเลยไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีบวกลบครับ นี่ตารางการผ่อน ทำไมจะเห็นด้านหน้าชัดๆเต็มๆนะครับ ก็จัดให้เพื่อ ให้ทุกคนได้เห็นชัดๆเลยนะครับนี่ ชอบแบบไหนแนวไหนนะครับว่ามาได้นะครับ ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ
Don't you think it's perfect and it feels worth it when you're getting down, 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 down? Everything you've searched for, right here on the dance floor, and you want it now, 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 now. Don't know what you're there for. Bring it over here in the middle of the crowd inside.
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม